สวัสดีค่ะ พบกับน้องร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสินค้าให้นะคะ แล้วก็ลดราคาลงอีกจากที่อาเฮียแกไลฟ์ไว้นะคะ วันนี้นะคะก็มีหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะมาชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ จะเป็นดอกนะคะ P Audio E12 200S นะคะ 200 วัตต์นะคะ ตัวนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ 6 ดอก ตัวอย่างดอกนะคะ จะเป็นดอกประมาณนี้สวยๆเลยนะคะ ดอกตัวนี้นะคะ ดอกละ 790 บาทนะคะ ดอกตัวนี้ยังไม่ได้รวมส่งนะคะ พี่ๆคะตัวต่อมานะคะ จะเป็นดอก Challenger นะคะแบรนด์ P Audio 650 บาท ตัวนี้เหลือแค่ 2 ดอกนะคะ มีทั้งหมด 4 ดอกขายไปแล้ว 2 ดอกเหลือ 2 ดอกนะคะ พี่ๆที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะคะ ดอกละ 2,300 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ ค่าขนส่งคิดตามน้ำหนักความเป็นจริงนะคะตัวต่อมานะคะ จะเป็นแหลมจรวดนะคะ แบรนด์อบอ้อมโมเดลนะคะ OB 001 นะคะ 500 วัตต์ ตัวนี้มีด้วยกัน 2 ตัวค่ะขายคู่นะคะ 600 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นมิกธาดาตัวเล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ หรือจะขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะคะ มิกตัวนี้นะคะ ราคา 1,500 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็น NPE EQ 231 นะคะนี่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 1,800 บาทนะคะ ตัวด้านล่างนะคะจะเป็น Power NPE C 2002 นะคะ ใหม่ๆ สวยๆเลย เดี๋ยวให้น้องหมุนให้ดูด้านหลังนะคะ ไม่ค่อยมีรอยนะคะพี่ๆ สภาพสวยมากเหมือนนางฟ้าเลย C นะคะ 2002 ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็น power amp ประกอบนะคะ ตัวนี้นะคะตัวหนึ่งใช้งานได้ อีกตัวหนึ่งใช้งานไม่ได้ ขออนุญาตเหมารวมนะคะ 2 ตัวราคา 2,900 บาทนะคะ 2 ตัวนี้ 2,900 บาทรวมส่งให้นะคะเดี๋ยวให้น้องดูให้ดูด้านหลังนะคะ มีด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นแหลกนะคะ แหลกมีด้วยกัน 3U กับ 6U นะคะ มีฝาปิดนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่ยังเหลือให้ พี่ๆดูอยู่นะคะก็คือจะเป็นตู้นะคะดอก 18 แบรนด์ TSP Audio ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรแผ่นดินไหวนะคะ พี่ๆที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยตัวนี้นะคะใบละนะคะ 1,650 บาทนะคะเดี๋ยวให้น้องพาเดินดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะมีมือจับให้ด้วยกันนะคะ ข้างละ2ตัวแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังจะมีสเปคคอนนะคะสเปคคอนกลมให้นะคะแล้วก็เป็นฝาปิดอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะพี่ๆที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้ามือสองที่อัปเดตให้ในวันที่ 10 มิถุนาสินค้าของเรามีหลากหลายชิ้นเลยถ้าพี่ๆสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ093-209-3195 สามารถ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้น้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย